โอ้เหลืองน่ากินมากเลย
จบแล้วเนี่ย
เรา เลย
เพราะว่าความร้อนมันเกินไง มันก็เลยตัดลง แล้วมันก็บูตขึ้นมาใหม่
จริงๆก็แนะนำนะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวกระจกมันรับไม่ได้
รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
เพราะว่าแตกจากความร้อนใช่ไหม
ใช่ ถ้าแตกจากความร้อนเราก็เคลมให้ลูกค้าอยู่แล้ว
เราก็เคลมให้อยู่แล้ว
มันรับถ้าความร้อนมันเกินมันตัด
ร้อนดิ
แต่เราใช้ผิดวิธีหรือเปล่าพี่
ตัดอีกแล้วอ่ะ
เริ่มใส่มันฟอยล์ป่ะ
มันจะเบาเบามันเออ
เตือนว่าจะสุก
ว่าจะสุกแล้วไอ้รอบนี้นาน
เนี่ยน้ำมันลงมาข้างล่าง
ไม่เกินห้าวิอ่ะ
กิ้งไปกิ้งมา
การตัดต่อของมันไม่เกินห้าวิ
อันนี้หนูปรับลงนะ เอาแค่กลาง เอาไฟกลางนะอันเนี้ย
ถ้าไฟกลางไม่ตัดแสดงว่า ใช้ไฟกลางย่างสบายเลย
เหลืองน่ากินนะพี่นะ
มันก็เร็วนะ
น่าอยู่นะ
มันต้องมานั่งก่ออะไรนะ ใส่ถ่าน
อืม
ไม่ต้องก่อไฟใส่ถ่านปิ้งบาร์บีคิว แตกปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะ
ได้สุกแล้ว
ไวกว่าเตาถ่าน
พี่พี่หนุ่มละงั้นเราเอาหมูกระทะมาวางได้ไหม เอาหมูกระทะเนี่ยมาวางบนตะแกรง
สามสี่
น้ำมันเยอะ
ห้า
ไม่พี่อ้อถ้ามันได้แต่ว่าน้ำมันเยอะอะ
เออนะ
มันจะ
เยอะนะ
เก้า
น้ำมันร่วง
สิบ นับช้าแล้วนี่
ไม่ขึ้นเลยย่างเลยนะจะได้
แสดงว่ามัน
แบบแบบทำแบบไม่
น่าจะตัด
มันประมาณว่า